Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก Honda กลับมาอีกครั้งกับการเปิดตัวรถ เอส ยู วี รุ่นยอดนิยมที่คนไทยรอคอยกันมากที่สุด Honda Control V สองพันยี่สิบหก รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความอเนกประสงค์ความสบาย และเทคโนโลยีสุดล้ำ ซึ่งครั้งนี้บอกเลยว่า Honda ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะดีไซน์ใหม่ ทั้งคันมาพร้อมกับสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เริ่มตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวดุดันและหรูหรากว่าเดิมเหมือนรถยุโรประดับพรีเมียมเส้นสายตัวถังดูคมชัดไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกันกระจังหน้าขนาด ใหญ่ทรงหกเหลี่ยมพร้อมลายโครเมียมสุดเท่และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด สิบเก้า นิ้วที่ช่วยเพิ่มบุคลิก ให้รถดูทรงพลังและมั่นใจบนถนนทุกเส้นทาง เมื่อมองเข้าไปด้านข้างจะเห็นว่าตัวถังยาวขึ้นเล็กน้อยกว่ารุ่นก่อน ส่งผลให้ภายในห้องโดยสารกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดประตูท้ายเปิด ปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีแค่ขยับเท้าใต้กันชนท้ายก็เปิดได้ทันทีสะดวกสุดๆสำหรับคนที่ถือของอยู่ และสำหรับด้านท้ายไฟท้ายเลดแบบ signature design รูปตัว L กลับหัวทำให้ดูแตกต่างจาก Control V รุ่นก่อนๆอย่างชัดเจนเส้นสายรวมถึงกันชนท้ายที่เพิ่มความหนาแน่นให้รถดูมีมิติและความแข็งแรง ภายในห้องโดยสารของ Honda Control V สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดเน้นความเรียบหรู และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แผงคอนโซล หน้ามีดีไซน์แบบ Horizon Line พร้อมช่องแอร์แนวยาวตลอดด้านหน้าหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมา พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดทุกย่านความถี่เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียมนุ่มและโอบรับสรีระได้ดีเยี่ยมส่วนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้หลายระดับ และมีพื้นที่วางขามากขึ้นเหมาะสำหรับเดินทางไกลแบบครอบครัวหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ ให้สัมผัสแน่นมือพร้อมมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบ และที่พิเศษคือระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบแยกโซนซ้าย ขวาเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งอีก ทั้งยังมาพร้อมเบาะแถวที่ สาม ที่พับเก็บได้ทำให้สามารถปรับพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ ในด้านสมรรถนะ Honda Control V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ หนึ่งจุดห้า ลิตร และเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร อี เอช วี ที่ให้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันรุ่นไฮบริด ให้กำลังรวมสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การเร่งแซงทำได้ทันใจ และนุ่มนวลในเวลาเดียวกันระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและแบบ พี ดับเบิลยู ดี สำหรับผู้ที่ชอบการขับขี่ที่มั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ตอบสนองไวขึ้น และให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากกว่าเดิม เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างชัดเจน จากการใช้วัสดุดูดซับเสียงรอบคัน และระบบ Honda Sensing ก็ได้รับการอัปเกรดเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ เช่นระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาที่ทำงานแม่นยำมากขึ้น ส่วนในเรื่องของราคาสำหรับตลาดประเทศไทย คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซิน และประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริด ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะถือว่าคุ้มค่ามาก Honda Control V สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถ เอส ยู วี ธรรมดาแต่เป็นการยกระดับ มาตรฐานใหม่ของรถครอบครัวยุคใหม่ ที่ผสานระหว่างความหรูความอัจฉริยะและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทั้งในเมือง และต่างจังหวัดรุ่นนี้